นี่มานาฟ คิดอะไรอยู่เหรอ
ฉันคิดว่าบางที คนแปลกหน้าก็ให้ความสุขกับเราได้นะ ในแบบที่คนใกล้ตัวให้ไม่ได้
เธอคิดถึงเจ้าของบ้านกำพร้าสินะ แต่ว่าฉันน่ะเสียความเชื่อในตัวคนแล้วล่ะ แต่ว่าหลังจากวันนี้ ฉันยังเชื่อว่ายังมีคนดีอยู่นะ
ทำอะไรอยู่ บางทีก็เก็บสาลีไว้ด้านบนด้านล่าง
นี่มานับ ฉันกำลังหาที่เก็บสารีนะ
หมายความว่าไงกันเหรอ
ก็สารีนี้มันพิเศษสำหรับฉันมาก เพราะว่าเธอเป็นคนให้ฉันมายังไงล่ะ ฉันอยากจะเก็บมันไปตลอดชีวิต ไม่ให้มันต้องเสียหายเลยล่ะ จริงๆนะ
งั้น เธอคงต้องหาที่อื่นแล้วล่ะ
ยังไงล่ะ
มานี่มา นั่งนั่งนั่งก่อน
มีอะไรมานะ มีอะไรบอกมาสิ ฉันจะเก็บสารีนะ
ฉันมีอะไรให้เธออีกนะ
มีอะไรเหรอ
ของขวัญเนี่ย
ของขวัญงั้นเหรอ
คือว่าฉันจะให้เธอเพราะว่าฉันอยากจะเห็นหน้าเธอตอนเปิดมันเนี่ย ฉันจะได้เห็นสีหน้าของเธอด้วย ว่าเป็นยังไง
อะไรเหรอ มันน้ำมันสวยมากเลย
ใช่ไหมล่ะ
มันสวยจริงๆนะ เธอได้มันมาตอนไหน สวยจริงๆเลย สร้อยคอ
เปิดมันสิ
มานับนี่รูปเรานี่ แล้วทำไมตรงนี้มันถึงว่างล่ะ
ลองเดาสิ
งั้นก็บอกมาสิว่าเพื่อใครกันเหรอ
เพื่อลูกเรายังไงเล่า
เพื่อลูกเรางั้นเหรอ มานับ เธอนี่คิดรอบคอบขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว ฉันรักลูกของฉันมาก ลูกเรา จะต้องมีอนาคตที่ดี และจะได้ทุกอย่างที่เขาต้องการด้วย แล้วเราเนี่ยจะให้ความสุขกับเขา และจะทำให้เขามีความสุขมากกว่าใครในโลกใบนี้เลยล่ะแล้วเราก็จะเลี้ยงเขาให้ดีด้วย ใช่ไหม
อืม
ย่าน่ะดูมานานแล้วล่ะ มีอะไรเหรอต้องการอะไรฮะนอนเถอะนะ
ซาชิน
กินอิ่มแล้วก็นอนหลับซะสิทำไมไม่ยอมนอนล่ะเนี่ยฮะนอนเถอะ
แม่คะ
โธ่ทำไมไม่ยอมนอนเลย
แม่
นี่ดูสิเขาร้องใหญ่เลยน่ะแม่พยายามป้อนเขาก่อนแล้วกล่อมเขาก่อนแล้วแต่เขาก็ยังร้อง
มีอะไรเหรอคะ แม่หนูว่าเขาอาจจะโกรธนะเอานมดีกว่านะคะ
นี่ก็ให้เขากินไปแล้วไงล่ะเขาน่ะกินแต่ว่าไม่ยอมนอน นี่พาลูกเธอน่ะไปนอนได้แล้วจะมองฉันทำไมล่ะฮะไม่คิดเหรอว่าเขาน่ะเป็นลูกเธอ จากวันนี้ไปน่ะฉันจะยอม ให้เธอเป็นคนดูแลซาชินแทนฉัน เธอน่ะต้องรักเขาให้ความรักกับเขามากๆฉันน่ะแก่แล้วทำอะไรมากไม่ได้หรอกแถมยังขี้ลืมอีกต่างหากเขาน่ะไม่ใช่แค่หลานแต่เขาคือทั้งชีวิตของฉัน
อย่าห่วงไปเลยนะคะ หนูแหละจะดูแลเขาเอง ดูแลน่ะให้ดียิ่งกว่าลูกตัวเองด้วยซ้ำ แม่ไม่ต้องกลัวไปนะคะ
นั่นแหละที่ฉันต้องการ ไป พาเขาไปกล่อมเข้านอนได้แล้ว ดูแลเขาให้ดี
แม่คะ อย่าร้องเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ขอบคุณแม่มากเลย
แม่ผมไม่เข้าใจเลย สิ่งที่แม่ทำหรือพูดเนี่ยมันทำให้ผมสับสนมากเลยนะแม่บอกว่า แม่เนี่ยเกลียดมานาฟกับอาชนาอย่างมากเลยแต่แม่ก็พาผมไปงานของพวกเขาอะ ไปฉลองกับพวกเขานี่นะ นี่ฟังนะแม่ ถ้าแม่รักอาชนากับมานาฟก็บอกมา ผมจะได้ไปขอโทษเขา ขอโทษในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำกับพวกเขา ผมจะไปดีกับพวกเขาก็ได้ แม่พูดอะไรหน่อยสิ ทำไมแม่ต้องพาเราไปงานนั้นด้วย
ฉันจะบอกเธอเอง ว่าทำไมแม่เราพาไปที่งานนั่น แม่ไม่อยากให้เราเป็นส่วนหนึ่งของความสุขพวกเขาอยากให้พวกเขาขายหน้าต่างหากล่ะ
เฮ้ หุบปากไปเลยนะ พูดจาไม่เข้าท่าเลย พูดแบบนั้นออกมาได้ยังไงกันล่ะฮะ
เธอเป็นลูกสะใภ้แม่ เธอสามารถพูดได้ ว่ามา
ฉันน่ะพูดจริงนะ แม่รู้ว่าแม่ฉันน่ะ จัดงานปาร์ตี้เล็กๆ แล้วก็เชิญแต่คนในครอบครัวเท่านั้น แต่ว่านิสัยแม่ฉันน่ะไม่มีทางเชิญคนมากมาย แล้วก็เลี้ยงอาหารให้เปลืองเงิน ป้าสุรชนาก็เหมือนกัน แต่แม่เธอน่ะไปในฐานะแขกไม่ได้รับเชิญ เพื่อให้ค่าอาหารน่ะมันแพงเข้าไว้ แม่ฉันก็เลยจ่ายไม่ไหวนะสิ และจะทำให้แม่น่ะได้ขายหน้าต่อทุกคน
พูดมาดิแม่ พูดมา แม่รู้ดีว่าตอนนี้ ผมมีปัญหากับมานับ แต่แม่ก็ยังพาผมไปที่นั่นเหรอ แม่พยายามจะพิสูจน์อะไรกันแน่ แม่ต้องการอะไรกันบอกมาสิ ฟังนะแม่ อดีตก็คืออดีต ถ้าแม่ทำอะไรแบบนั้นอีกแล้วก็ แม่จะเสียใจ
อืม
นี่ทำงานเร็วๆด้วยนะ เราต้องส่งของก่อนค่ำนะ แล้วกำมัดอยู่ไหน ส่งเข้ามาสิ คุณอากาวานยังไม่ได้ของของเขานะ เขาโทรหาไม่หยุดเลย
ครับผมจะตามให้ครับ ไงสถิต ฉันรู้ดีว่านายไม่ชอบให้ฉันมาที่นี่ แต่ว่าฉันต้องการให้นายช่วย นายช่วยฉันหน่อย จะได้ไหมสาธิต
ช่วยเหรอ
ใช่แล้วสาธิต ฉันกำลังจะเริ่มธุรกิจใหม่ หลังจากที่ฉันพยายามแล้วเนี่ย ฉันยังหาลูกค้าไม่ได้เลย ฉันไปที่ไหนก็มีแต่คนถามหาแต่นาย แต่ก็ไม่แปลกหรอกนะ นายทำธุรกิจให้ดีขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นแบบนั้นมาตลอดเลย สาธิต ฉันไม่ได้ต้องการเงินหรอกนะ ฉันแค่อยากให้นายช่วยฉันแค่นั้น
ช่วยเหรอ จะให้อะไรกับนายล่ะ ดาเม่ฉันจะคาดหวังอะไรได้ ขอเหตุผลหน่อย ทำไมฉันต้องช่วยนายด้วย
สาธิตฉันรู้ว่านายโกรธฉันมากนะ แต่ว่านายให้โอกาสฉันแก้ตัวหน่อยได้ไหม ฉันรู้ว่าฉันเนี่ยไม่สามารถเทียบกับนายได้ แต่ว่า ฉันรู้ว่านายเนี่ยเป็นคนใจกว้าง นายจะช่วยให้ฉันกลับมาสร้างชื่อได้แน่ แต่ว่าฉันรู้นะว่าฉันทำผิดไป เหมือนกับว่านาย จะไม่พร้อมที่จะให้อภัยฉัน แต่ว่าช่างเถอะ สาธิต วันหนึ่งฉันจะได้ลูกค้า แต่ฉันจะรู้สึกดีกว่า ถ้านายช่วยฉันเอาไว้ แล้วเมื่อกี้ นายส่งออกอะไรอย่างนั้นเหรอ
ดาเม่ฉันคิดว่าฉันไม่จำเป็นต้องตอบคำถามนายหรอกนะ ขอละไปได้แล้ว แล้วคิดดีๆก่อนที่จะมาที่นี่ใหม่นะ เพราะครั้งหน้าฉันอาจจะไม่ใจเย็นแบบนี้
สาธิตฉันลืมทุกอย่างแล้วก็มาที่นี่เพื่อมาง้อนายเลยนะ เดี๋ยวนะ ฉันจะแนะนำอะไรให้ ฟังให้ดี โลกเนี่ยมันกลมมาก แล้ววันหนึ่ง เราจะได้เจอกันอีกแน่นอนในอนาคต ระวังไว้ก็แล้วกันก่อนจะเป็นศัตรูกับฉัน ไม่งั้นนายได้เสียใจ ในทีหลังแน่นอนเลย
พี่วาชู มีอะไรเหรอ
บุญชู เด็กยังไม่มาเลยนะ
พูดถึงเด็กคนไหนเหรอคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กคนที่ตัวเล็กๆในบ้านนี้ ที่ตาโตๆผมดำยาวๆนะคะ เธอน่ารักมากๆเลย เด็กคนนั้นนะคะ
นี่พี่ครับ พี่กำลังพูดถึงรัชมีใช่ไหมครับ
โอ้ แล้วตามหารัชมีเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วจะได้เธอได้ยังไงคะ เธอน่ะโดนรับเลี้ยงไปนานแล้วนะคะ เมื่อ2 วันก่อนนู่นน่ะ
อะไรนะ แล้วเป็นไปได้ยังไงกันนะ ไม่กี่วันก่อน ฉันยังมาเธอยังอยู่ที่นี่อยู่เลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าการรับเลี้ยงมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีคนมารับไปแล้วด้วยล่ะค่ะ
แล้วคุณยอมให้พวกนั้นรับเธอไปได้ยังไงคะ ฉันควรจะเป็นคนที่ต้องได้ตัวเธอสิ
คุณคะ ฉันเข้าใจนะคะ แต่เรารอใครไม่ได้จริงๆค่ะ ตามกฎของเรานั้นคนที่ได้รับอนุญาตก่อนก็จะเลือกใครที่มีก็ได้นะคะ แค่นั้นเองล่ะค่ะ
แต่ว่าฟังนะ
นี่ฟังนะคะ ที่บ้านกำพร้าเราให้คุณค่ากับเด็กมาก พวกเขาได้โอกาสเดียวในชีวิต เราให้พวกเขา รอคนอื่นไม่ได้หรอกนะคะ ถ้าพวกเขาได้มีครอบครัวดีๆ แล้วก็เราก็ต้องอนุมัติ
ฉันก็มีบ้านที่ดี มีเงินดูแล แล้วฉันก็สัญญากับพวกคุณแล้วด้วย ว่าจะดูแลเธอเป็นอย่างดี
เออ
ให้เธอมีความสุขไม่ใช่หรือยังไงกันน่ะ
พี่วาชา พี่วาชาขอละค่ะ
วิชู
เราจะไปโทษพวกเขาไม่ได้นะ หนูยอมรับว่าพี่เอ็นดูเด็กคนนั้นมาก แต่เราจะลืมไม่ได้นะคะว่าเรามาช้าไป ต้องเข้าใจพวกเขาสิคะ
วิชู
พี่วาชา มีเด็กมากมายหลายคนที่นี่นะคะ รับเลี้ยงเด็กคนไหนก็ได้ พี่ก็ลองเลือกใหม่อีกทีนึง พี่ เด็กทุกคนน่ะ จะให้ความรักกับพี่ได้เหมือนกัน พี่อย่าลืมข้อนี้สิคะ
วิชูเธอไม่เข้าใจ ไม่มีใครแทนรัชมีได้นะ หลายวันที่ผ่านมาพี่กับรัชมีน่ะพัฒนาสายสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว รอยยิ้มของเธอ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพี่ พี่จะลืมได้ยังไง พี่จะทำได้ยังไง พี่ทำไม่ได้หรอกนะไวชู ไม่มีใครแทนเธอได้ พวกเขาทำไม่ถูกนะ ที่ยอมให้รัชมีไปกับคนอื่นแบบนี้
พี่
แล้วทำไมพวกคุณถึงไม่รอให้ฉันกลับมาก่อนนะ คุณก็รอได้ไม่ใช่หรือยังไง พี่ไม่อยากรับเลี้ยงใครนอกจากรัชมีเท่านั้น
พี่ เฮ้ย
นี่มีอะไรเหรอ เอานี่มาเอานี่ไปเร็ว อันนี้
ไหน
อืม
ไหนใครเอ่ย
อืม
ร้องทำไมล่ะเนี่ยฮะซาโชมาหาย่าซิมีอะไรนะฮะทำไมเขาถึงร้องไห้ล่ะ
มานี่สิ คือว่า
ปล่อยเขามานี่ลงมาข้างล่างนะ
หนูพยายามจะป้อนเขานะคะ นี่
อาชนา
คะ
ฉันน่ะชอบนะที่เธอใส่ใจซาชินขนาดนี้น่ะ
<laughs>
แต่ว่าขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ค่ะว่ามาเลย
ต้องตอบตามตรงนะ
อืม
ฉันน่ะสงสัยจริงๆ ว่าวันนี้เธอรักซาชินมากขนาดนี้ และถ้าหากวันหนึ่งเธอเกิดมีลูกขึ้นมาล่ะเธอจะยัง รักซาชินเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า
แม่คะหนูตอบได้ทุกคำถามนั่นแหละ แต่ว่าก่อนอื่นหนูขอถามอะไรกับแม่ก่อนนะคะ แม่อาจจะได้รับคำตอบ ในคำถามของหนู เพราะว่าแม่น่ะมีลูกสองคน ทั้งมานาฟ แล้วก็ซาชินอีกคนหนึ่ง แม่รักใครมากกว่ากันล่ะคะ
นี่ถามอะไรของเธอน่ะ ทั้งสองคนน่ะเป็นลูกฉัน ฉันก็ต้องรักสองคนเท่าๆกันอยู่แล้ว ไม่แบ่งแยกไม่ลำเอียง
แล้วหนูจะแบ่งแยกลำเอียงระหว่างซาชินกับลูกหนูได้ยังไงกันล่ะคะ ถึงหนูจะไม่ได้ให้กำเนิดซาชินก็จริง แต่ว่าเขาเนี่ยก็คือลูกของหนู หนูจะทำหน้าที่ของหนูอย่างดี แล้วหนูก็ขอสัญญานะคะว่า หนูนะ จะทำให้ซาชินมีความสุขที่สุด แล้วก็ไม่ทำให้แม่ จะต้องผิดหวังด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องซาชินนะแม่ หนูจะดูแลเขาอย่างดีเองค่ะ นี่คือคำมั่นสัญญาของหนูที่มีให้แม่
นี่ฟังนะ
อือหือ
นั่นสะใภ้ของสวิตานี่นะ
ใช่อาชนายังไงล่ะมาได้ยังไงน่ะสาวิตาน่ะยอมให้อาชนาเข้าบ้านแล้วอย่างนั้นเหรอ
มันก็ดีแล้วนะ เธอไปตามสะใภ้ของเธอกลับมาอยู่บ้านน่ะ มันก็ยังไม่สายเกินไป ว่ากันตรงๆนะ บ้านไหนไม่มีลูกหลานไม่มีความสุขหรอก
ใช่เธอพูดถูก
สะใภ้เธอน่ะเป็นคนที่ดีมากเลยนะ ตอนนี้กลับมาบ้านแล้ว เธอก็จะได้ มีความสุขมากๆอย่างไงล่ะ
ถูกต้องแล้วล่ะรู้ไหมทำไมอาชนาถึงเป็นคนดีแบบนี้
ทำไมล่ะ
เพราะว่าเป็นสะใภ้ของฉันยังไงล่ะ
แม่
โอ้
แม่คะ
ว่าตายแล้วมีอะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
อาชนา
อาชนา อาชนาตายแล้ว
เป็นยังไงบ้างเนี่ย ตายแล้ว
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างเนี่ย น่าจะทรมาน
ตายตาย
นี่อย่าร้องนะ
แม่
เธอจะไม่เป็นอะไร
แม่คะ
เอาหน่าใจเย็นก่อน
นี่สวิตา ฉันว่ามีอะไรแปลกๆแล้วนะ รีบโทรหาหมอดีกว่า
แล้วฉันจะทำยังไงดี
ไม่ต้องเรียกหมอหรอก ปวดท้องแบบนี้มันเป็นเรื่องปกตินะ เอาแบบนี้แล้วกัน ไปเอาถุงน้ำร้อนมาสิมันจะทำให้เธออาการดีขึ้นนะ
บอกเธอว่าให้เดินให้บ่อยกว่านี้หน่อย
จะได้แข็งแรงยังไงล่ะ
นี่ฟังนะสวิตา อาการของอาชนานะไม่ค่อยดีเลย
อาชนะ
ฟังฉันนะโทรหาหมอดีกว่า
ใช่ฉันก็ว่าแบบนั้นเหมือนกันนะ ถุงน้ำร้อนประคบไปก่อนละกันตอนนี้นะ
นี่ อย่าเพิ่งร้องนะ
แม่
อย่าร้องเลย
แม่คะ
โทษทีนะ มีอะไรอาชนะ
ตอนเธอลงไปตักน้ำนะยังปกติดีอยู่เลย แต่จู่ๆก็ปวดท้องขึ้นมาขนาดนี้ เราก็เลยพาเธอมาที่นี่นะ แม่ก็ให้ยาเท่าที่มีไปแล้ว แต่ดูสิ อาชนานะไม่ดีขึ้นเลยนะ
ทำไมต้องให้ยาบ้านด้วยล่ะทำไมไม่เรียกหมอมาเขาจะได้มาที่นี่มาให้ยาที่ดีกับเธอได้
งั้นก็รีบโทรหาหมอเข้าสิ
ผมจะไม่โทรหาหมอแล้วต้องพาเธอไปโรงพยาบาล
ไม่มานะไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะอย่าห่วงไปเลย
นี่อาชนาฉันไม่ฟังเธอหรอกนะเธอต้องไปหาหมอเท่านั้น
มานะฉันบอกว่าฉันไม่เป็นไรไปหาหมอก็เท่านั้นแหละนะ จำที่หมอบอกได้ไหมจนกว่าจะได้ผลตรวจนะ เราจะไปหาเขาไปก็เท่านั้นน่ะตอนนี้ฉันขอยาแก้ปวดก็พอ
มานับ
ฉัน
เธออาจจะบอกว่าไม่เป็นไร แต่ว่าแม่น่ะไม่สบายใจเลยนะ ไปหาหมอเถอะเผื่อมีอะไรผิดปกติน่ะ
งั้นเดี๋ยวผมมานะดูแลเธอด้วย
อันนี้ใจเย็นนะ เธอจะไม่เป็นอะไร เขาจะไปตามหมอมาให้ พักผ่อนนะ
ชาลินี เอานี่อะไรกัน นั่งลงก่อนสิ
เอานี่
ชาลินี นี่ลูกสาวของมีนาใช่ไหม มีนามาที่บ้านของแม่แบบนี้เพราะวันหยุดหรือไง มีอะไร ฉันพูดอะไรผิดไปเหรอ
ไม่สุโรชนาเธอเข้าใจผิดแล้วเหรอ เราโชคไม่ดีเลย ชาลินีไม่ได้มาเพราะวันหยุดหรอกนะเธอมาอยู่ที่นี่ตลอดกาล มีนากับลูกเขยของฉันทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา แล้วเรื่องมันก็รุนแรงและร้ายขึ้นเรื่อยๆจนมีนาอยู่ต่อไม่ได้ เธอก็รู้ดีนี่ ว่าการทะเลาะกันแบบนี้มันไม่ดีกับเด็กมีนาก็เลยหนีออกมาแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะ
นี่หนูจ๊ะ ไหน มาหาป้าหน่อยสิ เอาขนมหน่อยไหม
ค่ะ
แล้วไหนบอกชื่อมาหน่อยสิจ๊ะ
โบติกาค่ะ
<laughs> นี่จ้ะ เอาขนมไป แล้วทำไมไม่ไปโรงเรียนล่ะ
แม่ไม่ยอมให้หนูไปโรงเรียนนะคะ
นี่เธอไม่ได้เรียนหนังสือเหรอคะ
เธอน่ะเคยไปเรียนแล้วล่ะค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่เรียนแล้ว
ทำไมล่ะ
เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ แม่ของเธอเลี้ยงลูกคนเดียวไม่ไหว แล้วเธอก็กลับมาร้องไห้ทุกวันด้วยอย่าว่าแต่เด็กเลยนะผู้ใหญ่ยังทำไม่ดีกับลูกของเราเลยบางที มันก็แค่นั้นแหละมันทำให้มีนาเสียใจมากปูกิตาเลยไม่ไปโรงเรียนหลังจากนั้นน่ะ เราเปลี่ยนสังคมของเราไม่ได้ฉันห่วงเรื่องอนาคตมากกว่าบอกมาสิว่าเราจะทำยังไงดีนะ คนเราพูดถูกนะตอนที่พวกเขาบอกว่าถ้ามีพ่ออยู่ด้วยมันก็มีประโยชน์กับลูกๆของเราและปัญหามันก็จะได้ไม่เกิดขึ้นด้วยยังไงล่ะ
ไม่แน่นะ ป้าเขาอาจจะพูดถูก ลูกของเราอาจจะเป็นแบบนี้ในอนาคต ถ้าหากว่าเราหย่ากับดาเม่แล้วจะเป็นยังไงล่ะ เราจะดูแลลูกคนเดียวไหวเหรอ แล้วลูกเราจะมีความสะดวกสบายหรือเปล่า เราจะทำให้ลูกมีความสุขได้ไหม โดยที่เขาไม่มีพ่อน่ะ มันเป็นเรื่องที่น่าหนักใจจริงๆ และเราเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง